สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม ไม่พาพี่น้องมาดักกบอีกแล้วนะครับผมนี่ มื้อนี้รอบเฮาหกหลังนะครับผมผมได้ ไอ้เหยื่อมาบ่หลายนะ ก็จะเป็นปลาเข็ง ปลาเข็งหน่อยนะครับผมปลาขอน เข็งหน่อยมันมีบ่หลายนะครับแล้วก็มีพวกปลาตายปลา แห้ง น้ำน้ำขอนนะครับเก็บมา สิมาดักกบนะครับผมก็ก็เลย เอา กับดักมาหกหลังนะครับเหมือนกับไม้นี่แหละครับผม เลาะนี่นะครับผมด้านหลัง หิมปลาหิมหนองแล้วก็ยังมีน้ำอยู่ให้หน้า เอาเจาะเอแจะ <laughs> เอาเจาะเอแจะ น้ำก็บ่ไหลปานใด ก็น้ำขังๆอยู่นะครับก็คิดว่า ขากบมันยังมีอยู่นะครับผมก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ กบบางตัวก็อาจจะเข้าง่ายแล้วบางตัวก็ยังอยู่อยู่ครับผม ยังเที่ยวเลาะเล่นอยู่กันไม่สิบ่ได้จำศีลเบิดคุโตได้ครับกบ เพราะว่าก็จะมีตัวจำศีลแน่บ่จำศีลแน่ส่วนใหญ่แบบ ตัวจำศีลจะเป็นพวกใหญ่ๆหรือว่าจะแบบอ่า กบรุ่นรุ่นวัยรุ่นนี่ยังเต้นเล่นดีอยู่พี่น้อง <laughs> มันก็สิบ่ได้จำศีลคุโตนะครับกบคือคนนี่แหละ <laughs> ไปครับผมไปใส่กบไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ มันกับผมหมายเขา จะฟังนี่จะเป็นหนองนะครับพี่น้อง นี่เป็นหนองเป็นหนอง นี่ก็จะเป็นไหหน้านะ ไหหน้าอยู่น้ำหมดเลย น้ำขังๆค่อนๆเหมือนกันครับผม จัดการครับบัดนี้ นี่ครับผม หมายเข้ากับ เป็นข้ออื่นเลย หมองนี้มันน้ำมันไอ้ข้ออื่นเลย น้ำมันท่วมหรือมันแรงนะมันนะครับผม แรงแล้วมีน้ำท่วมพี่น้อง <laughs> น้ำมาจากทางอื่น เฮาก็ มันบ่ค่อยมีครับหมองหน้าเลาะนี่ ก็เลย เขาก็เลยว่าเอาสิมาใส่กบ ลองเบิ่ง พวกปลาที่มันไอ้ แห้งนะครับมีหอดปลาหลดพี่น้อง ใส่ผลไปนำ แล้วก็เป็นปลาเข็ง ปลาเข็งจะใส่จัก สามตัวดิน พอแล้ว ประมาณ นี่ ครับผมประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง คว้างรถเกี่ยวน้ำมันจัดไปนี่เลยพี่น้องเนี่ย หลังหนึ่งเลย เฮ็ดหอม ดีๆพี่น้อง <laughs> ใส่ ใส่ปลา ใส่ปลาตายก่อน แดดดีอยู่พี่น้องเอ้ย แดดยังดีอยู่นะครับ ใส่ ปลาเข็ง เห็นดินเด็ดเด็ด เฮ้ยอย่าออกมาเด้ แล้วก็ปกด้วยหญ้าจักน้อยพี่น้อง กันมันเขินอายนะ กันมันเขินอายย้ำเข้ามานี่ นี่ครับผม นะประมาณนี้ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับว่าหมายนี้จะมีไหม ใส่หมองนี้นะพี่น้อง หลังนี้เข้าได้ทางเดียว ทางหนึ่งมันพังแล้วปิดตายนี่ เหลืออยู่ง่าเดียวกัน อืม เดียวก็ต้อง เติมสารอาหารกัน <laughs> ปลาตาย แล้วก็ปลาที่มันดิ้นได้ สามตัว ได้ อืม ร้อยครับ เลนี้เลย เอา อาหารเสริมเข้าไป ตามด้วย จุบ ครับพี่น้องเดี๋ยวจังถามมารุ่นมาเบิ่งผลงานกันนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม มาเลาะเบิง ไอ้ รอบกบกันครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิง ไปตั้งแต่หลังทั้งริมป่าก่อนเลยครับ หลังริมป่า กบบ่อหลอดนี่ หลังริมป่านะครับ มาสวยอยู่ครับพี่น้องแดดออกแล้ว หกโมง กลัวแล้ว <coughs> เอ้า พี่น้อง นี่นี่นี่ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับผม กับปลาเข็งเรายังเหลือเหยื่อนำพร้อมใน ตัวหนึ่งตัว ตัวใหญ่ครับพี่น้องอุ่นปน ไปไป ปน ไปครับ ลุยต่อไป โอ้ย ยุ่งจ่อพี่น้อง หลังนี้มีไหม มีบ่มีบ่พี่น้อง นี่ โอ้ย หลังนี้ประมาณหนึ่งตัวนะครับผม หนึ่งตัว โอ้โห ตัวนี้กินเหยื่อเบิดเลย ตัวนี้แต้มสวยอยู่ครับ มากับปูน้อยหนึ่งตัวนี่ครับผม แต้มงามๆเลยพี่น้องตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่ ยังถือว่ามีกบอยู่นะพี่น้องนะ ท่านได้เข่าง่ายเบิดแก ตัวสวย เก็บ หาใส่เลาะ หน้าตีนน้องนะครับพี่น้อง เตรียมเลย ลุยต่อครับ โอ้ รังนี้ อืมเป็นแต่เงียบแต่ละ เนาะหลังนี้บ่มีหยังเข้ามาเลยตัวนี้ เออ หลังนี้เงียบไปครับผม เหยื่อยังคือเก่า ไม่โตเลย อีกรังหนึ่ง นี่มีไหม เอานี่มีไหมโอ้โห มีหนึ่งตัวอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม กินเหยื่อเข้าไปตัวหนึ่ง รุ่นกำลังปนนะครับพี่น้องบ่ใหญ่ เนี่ยรุ่นนี้มันยังมีอยู่ครับพี่น้องกบ รุ่นเป็นบ่าวเป็นสาวเนี่ย ครับผม พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ได้ปนอยู่ดอก ไอ้ก็ได้ อย่างนี้ กลางให้หน้า นี่บอลละพี่น้อง โอ้ ตัวตัวหน่อยตัวหนึ่งพี่น้อง นี่นี่ ตัวหน่อยตัวหนึ่งกินเหยื่อกับบ่ได้ หน่อยหลาย ตัวตัว โอ้ กินเหยื่อได้ตัวหนึ่ง <laughs> ในท้องนี่ปลาเข็งอยู่พี่น้อง ฮะ โอ้ ตัวปลาใหญ่ เข้าบ่หลายปานใดพี่น้องหลังละตัว หลังหนึ่งผาดน้ำ ส่วนเหยื่อกับปล่อยไป บางตัวก็เริ่มเข้าง่ายสิเบิดแล้วล่ะ <laughs> เหลือแต่กบหน่อยหลังนี้หลังสุดท้ายแล้วครับ พร้อมมาหลังที่เขาใส่ไว้เมื่อวานหลังเลย คือบ่พี่น้อง นี่แต่เหยื่อตกแตกตกแตกอยู่ แม่นอีหลี นี่ครับผม แต่เหยื่อยังอยู่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องผลงาน <laughs> ได้สี่ตัวนะครับผมตัวนี้ไข่อยู่ นี่ครับผมวันนี้ก็ หกหลังที่ใส่ไว้นะครับผม ได้บ่หลายนะครับ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ครับพี่น้องยังมีตกค้างอยู่กบก็ได้ แต่พอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับผมได้ปนอยู่ ได้ปนได้ขัว กันนี่แหละครับผมวิถีแบบบ้านๆเฮาหาอยู่หากินน้ำไห้น้ำหน้า น้ำมันยังมีขอนมีหยังอยู่กับพอได้ กบได้ปลาได้หยังอยู่ครับผมยามเฮามาหาอยู่หากิน กับนกหนูปูปีกอีสานบ้านเฮาก็พอได้อยู่ได้กินครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ